โดเรมอนตอนคำทำนายของโดเรมอนจะกลับแล้วครับไปก่อนนะครับ้ยจะทำอะไรอ่ะจะทำอะไรฉันนะฮะเจ๋งใช่ไหมเล่าแม้ที่แค็สัตว์วยี่สิบสองเลิกแกล้งกันแบบนี้สักทีเถอะนะยังไงผมก็ต้องห้ามคุณปู่ทวดให้ได้เลยฮะเิบาชิ ม่ได้เจอตั้งนานเลยนะฮะคุณปูท่ทวดเ,เลิกเรียกชื่ว่าปูท่ทวดจะได้ไหมล่ะนี่ฮะมันก็ดีออกนี่ฮะจะให้เรียกว่าปูขป่ของปู่ของปู่มันก็ยาวเกินไปไม่ใช่อย่างนั้นเอ้ยฉันไม,ม่เวลามาทําเรื่องแบบนี้อีกแล้วละ่ะอ๋อเดี๋ยวสิเดี๋ยวสินายนะ่ากำลังจะออกไปหาชิสาก,กาใช่ไหมฮะใช่แล้วเธอนะคงจะบอกว่าต้องอยู่เฝ้าบ้านคนเดียวแล้วมารู้สึกเหงาก็เลยอยากให้มาเล่นที่บ้านเป็นเพื่อนสินะโอ,อ้รู้ดีจังเลยนี่อ๋อยาว่าอย่างน้อยอย่างนี้ได้นะเลิกไปเถอะยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงแฮะ อ๋อ,อไปละเอ้ยอ,อะไรกันล่ะเนี่ยทยอยคงต้องให้ดูไอ้นั่นจริงจริงด้วยสิอ,อะไร,อ,รอะไรกันล่ะเนี่ยอัลบัม้มเก่าหน้าดูเลยนี่นะก็อัลบั้มของนายไงเล่ามามีภาพของตัวนายในอนาคตอยู่ด้วยนะอนาคตของฉันเหรออัลบั้มเนี่ยนะทำไมอ่ะถึงจะเป็นอนาคตสำหรับคุณปู่ทวดแต่ว่าในศตวรรษที่22มันก็คืออดีตนะคะ สรุปก็คือมันมีรูปของฉันลนอีกหลายสิบปีข้างหน้ารวมถึงรูปแต่งงานด้วยสิยังไหมอ่ะก็ยังที่พูดนั่นแหละแต่ว่าปัญหาก็คือภาพใบนี้เอ,อนีนน่นี่ฉันเหรอออ,อแ,ตแต่ไม่เคยบาดเจ็บขนาดน,นี้สักหน่อยนี่ก็บอกแล้วเลยครับว่าเนี่ยเป็นภาพในอนาคตล่ะว,วันนี้นะหนา,หากำลังจะไปที่บ้านชิซึกะระวหว่างทางก็ถูกรถชนเข้าก็เลยบาดเจ็บสาหัสต้องพักษาตัวตั้งเดือนนึงเลยละ่ะ เรื่องนี้มันจริงเหรออืมแต่ว่าถ้าไม่ออกไปข้างนอกก็จะไม่ประสบอุบัติเหตุนะคะคุณปู่วันนี้ทั้งวันนะช่วยอยู่บ้านเฉยๆหน่อยเถอะนะโนกตาสนะอืม,อมระวังอย่าให้ออกไปข้างนอกเด็ดขาดแล้วคุณปู่ทวดเลิกลีปู่ทวดได้แล้ว,ว,ดดลวงั้นฝากด้วยนะโดอร์ไอมอนด์ฝากใจได้เลยนะกลับไปเถอะไม่ถึงกับตายหรอกนะ,จะเจอ,เอกลับไปเถอะนะเชื่อฝีมือฉันเถอะ เออเออค่ะรกวนด้วยล่ะห้ไปนะชิสกะคงโกรธหน้าดูเลยโดบิตาชิสกะโทรมาหานะลูกมาแล้วมาแล้วทำไงดีทำไงดีทำไงดีดีละฉันจะไปปฏิเสธให้เองนะฝากด้วยนะฮฮัลโหลชิสกะเหรอขอโทษทีนะเออเออเปล่าเปล่าเปล่า คือคือว่าคือว่าโนบิตะน่ะเาขาฝากให้ฉันมาบอกนะฮ<ห>ะ,ะมีกระตูนสนุกสนุกหรอเอ้ยเออมีโดรายากิรอๆๆร่อยอร่อยด้วยอ่ะไอยากกินฮะคืองี้นะคนเราเนี่ยมันต้องรักษาสัญญาจริงๆนันและนะนี่ไปที่บ้านชิศกะกันเถอะน,นายคิดจะให้ฉันออกไปถูกรถชนอย่างนั้นเหรอะโถ่อยี่ฉันอยู่ด้วยทั้งคนนะน่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแค่ระวังตัวหน่อยมันก็พอแล้วละ ขอไปสั่งเสียแม่ก่อนนะเอ้ยสั่งเสียเหรอแม่ <c oughs> ครับฮม,มีอะไรจ๊ะขอบคุณนะครับที่ช่วยเลี้ยงดูผมมาจ,จนโตฮ้อผมมีความสุขที่สุดเลยที่มีแม่กับพ่อคอยดูแลเอาใจาใส่แบบนี้ออแต่บางทีคนเราอาจจะต้องแยกจากกันในวันนี้แล้วก็ได้นะ จู่ๆก็พูดอะไรของลูกนะถ้าพ่อออกไปข้างนอกตอนนี้จริงๆแล้วก็เราอาจจะไม่ได้พบกันอีกเลยก็ได้อะอ๋อลูกคิดจะไปที่ไหนกันแน่บ้านชิซึกะครับ <laughs> แหมพูดจะวร์เกินไปแล้วออใช่ว่าเกินไปจริงๆนั่นแหละแต่ว่าเอา๊ะแล้วถ้าจะไปบ้านชิซึกะต้องไปทงไหนหรออ๋อก็ทางนี้สิถามได้อ๋าใีละถ้างั้นต้องระวังกันหน่อยแล้ว <laughs> ทีีรัก ใช่นี่ดูภาพของพวกเราในอีกสิบวินาทีข้างหน้ากันดีกว่านะดูสิดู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 บึ๊บจากนี้ไปอีกสิบวินาทีพวกเราควรจะเดินกันอยู่แถวๆนั้นน่ะสรุปแล้วสองคนนั่นก็คือพวกเราในสิบวินาทีข้างหน้าใช่ไหมเออเออเออก็อย่างที่ว่านั่นแหละจะเลยรีบหนี่ฮ้ถือไปเท่านั้นถุงรถชนแน่เลยเฮ้ยนากลัวชะมัดเลย รอบมาได้พะทีวิการเวลาแท้ๆเลยเออใช่แล้ว่ะใช่แล้วแค่เราไม่ใช้ทำนะั้นมันก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหมล่ะจริงเหรอถ้างั้นทางนี้ก็ไม่มีปัญหาสินะเออเข้าใจแล้วงั้นก็ลาลาไปเลยาวางใจได้แล้วนะนะเอ,อ้อยเหือแย่จังเลยไม่เหยียบรถมาก ก็จะเมอไปหน่อยยังไงก็ยกโทษให้พี่คนนี้เถอะนะครับก็อยู่ใครมาดันแอบลูกฉันนะป้าโอ้โหอ้ย่กแล้วนี่นี่นีแล้วแล้วเล้วมาลองดูดีแล้วนะก็เป็นอุบัติเหตุจากรถยนต์อย่างนึงกันนะโอ้ยมันก็จริงแหละนะมันจริงสรุปก็คืออันตรายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ยังไม่หมดไปนะสิใช่ไหมเออคงจะอย่างนั้นเลยนะยังไงเราก็ต้องระวังเอาไว้อ่ะ ระวังตัวเอาไว้เนระืก็ดีอยู่หรอกแต่ถ้าไม่ดูข้างหน้าให้ดีๆวนันอันตรายนะอืมก็นั่นน่ะสินะแต่ว่าอันตรายนะมันอาจจะมาจากทางด้านหลังก็ได้เข้าใจหรือเปล่าเราอหม,ม,มอข้างหน้าถ้าบ้านสิ้างหลังนะ้างหน้าด้วยเอา้าเฮ้ยพูดอะไรของนายเนี่ยหน้าหลังหน้าหลังอยู่ได้แล้วจะให้ฉันมองยังไงไม่ทราบฮะอืมอืมอืมฮ่าฮ่าจริงสิถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้ไอ้นั่นแล้ว นั่นยงว่าทีวีการเวลาเออจริงด้วยฮะยังมีไอ้นี่อยู่นี่นะเอาออกมาถือไว้ตลอดเลยดูภาพของพวกเราอีกสิบวินาทีข้างหน้ากันเถอะนะทางเส้นนี้น่ะมองดูได้ทั่วถึงทุกฝั่งรถผู้มาจากทุ่ไหนเราก็รู้ได้ทันทีเอ ทันทีเอ็ดซ์พอตจะเหมือนกันจ๋ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปทางนี้ทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้จ๋ยเจ๋ย๊ยไมอไม่มีทางไหนปลอดภัยเลยนะเออแย่จังเลยฮะเออจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยอาเจิงสิไม่เห็นจะต้องยึดติดกับเรื่องเส้นทางเลยนี่นามาเลยมาเลยมาเลยแค่เดินผ่านเท่าน ตัวแท้เนี่เราก็ปลอดภัยแล้วน่าเกลีดไปหน่อยมั้งมันช่วยไว้ได้ดีนะมันจําไปนะ่ะเถอไปเไปเลยรับเงนหน่อยนะครับข,ข,อขอโทษนะครับ <c oughs> ถึงจะไม่มีรถจนวิ่งผ่านก็เถอะแต่เดินลัดบ้านคนอื่นแบบนี้มันก็นะรู้สมันไม่ดียังกบเป็นขโมยยังไงงั้นอะ่ะอย่าเรื่องมากจะได้ไปเล่าความปลอดภัยต้องมาก่อนอ <c oughs> <c oughs> ช่วยดว สวนยมีรถวิ่งเลยอะ,อะโอ้ยฝึกขับรถอยู่ในสวนที่บ้านเองเลยเหรอนเนี่ยฮะรีไปรีไปฉันต้องขับรถไปอยู่แล้วนะไม่รสักอย่างสิโดเรมอนไ <c oughs> อ้ตนะี๋ตายรอดเราเราไม่นึกว่าจะมีคนที่ฝึกขับรถในสวนบ้านของตัวเองด้วยนะเนี่ย <c oughs> แต่ว่าสวนที่นี่นะมันแคบลงไม่ต้องห่วงเรื่องรถย้อนรกอ่ะ นอนกันได้ใจร่ามากนะที่แอบย่องออกม,มามาบ้านคนอื่นเข้าเจ้าหัวขโมยไม่ใช่นะครับไม่ต้องพูดแล้ว,วเดี๋ยวก่อนคุณลูกจนะเป็นคนขับรถอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ,ะรู้ดีจังเลยนะจริงๆแล้วนะฉันเป็นคนขับแท็กซี่จะบอกให้อันนั้นงากะแล้วเชียวหนีจากรถยนต์ไม่พ้นจริงๆด้วยอะว่าไงนะหนีจากรถยนต์เข้ามาในบ้านหลังนี้ง,งั้นเหรอแต่ง,งั้นเธอก็มาผิดที่แล้วล่ะทำไมล่ะครับ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ตรงโค้งหักศอกพอดีบางครั้งก็จะมีรถพุ่งพวดเข้ามาชนรั้วด้วยนะจะบอกใครตอนนั้นฉันกำลังซัดบะหมี่อยู่พอดีนะพอพูดเสร็จมาปั๊บเลยเห็นไหมเห็นไหมมันเร็วขนาดไหนเห็นจับจับเลยนะนีบหนีด้วนนะปลอดภัยจริงสิยังมีเส้นทางที่ปลอดภัยชัวร์อยู่ที่ไหนล่ะฮ้นี่ไงเป็นไงถ้าอยู่บนหลังคาแล้วก็ปลอดภัยแน่ทำไมเราถึงนึกไม่ออกให้มันเร็วกว่านี้นะ โถอเอ้ยฉันนี่เงาชาวบัดเลยถ้ามาถึงบนนี้แล้วก็คงไม่ต้องห่วงเรื่องรถแล้วใตนะรถยนะใต้รถยนต์ด้วยเเเจ็บ,จบ,จบไม่เป็นไรนะโดเรมอนแบบนี้ไม่เอาด้วยแล้วกลับบ้านดีกว่านี่สายไปแล้วลาสายไป หากับ,บนายต้องถูกเล่นงานแน่ๆจะตามมันเป็นอย่างนั้นนี่นะเหีอยอะไรความรับผิดชอบแบบน,นั้นสินึกแล้วว่าต้องเป็นแบบเนี้ยฉันเนี่ยเป็นหัวก็เลยลองมาดูเซบาชินี่ช่วยหน่อยเถอะนะทำยังไงถ้งก็ดีรถยนไม่พ้นสักทีอะบ้าชะมัดเลยเดรมอนขึ้นเป็นแบบนี้แล้วอะฉันจะมอบหมายให้นายดูแลคุณปู่พ้นได้ยังไงกันน่ะนี่นายว่าใครบ้ากันเนี่ยฮะเลิกเรียกปู่ทวดสักทีเถอะเอานี่ใช้คัปเตอร์ไม่ไถ่บินไปซักก็สิ้นเรื่อง ตั้งใจกว่านี้หน่อยได้มามเดยนได้ไมเฮ้ยคิดไปออกหน้าขายหน้าชอมัดเลยนะนะมาถึงอย่างง่ายได้เลยใช่ใช่เขายังชั่วเขายังชั่วคิสุกจ้าขอโทษที่รอนะว้าโอ้ยอไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรทั้ใจดีๆไว้ขอโทษนะจ๊ะ รอเธอจนเบื่อก็เลยชวนพวกกันกลับมาเล่นเป็นเพื่อนไปพางๆก่อนดีนะจะหึงกึงอ,อ๋อไม่ได้เรื่องแดงฮ้ยมันกดดีแล้วละนะไม่เห็นจะดีสักนิดนึงบาดเจ็บขนาดนี้เช่นน้้เนี่ยอ,อย่าบ่นมากไปลวนะ่ะโดนใช่นี้ก็ถือว่าเบาลงตั้งเยอะแล้วละนะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้บาดเจ็บขนาดนี้ซะหน่อยแล้วรูปถ่ายนี้มายังไงกันอะเออดันดี